สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกิจกรรม Back to School นะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมระหว่างที่เปิดเทอม เป็นกิจกรรมต้อนรับเปิดเทอมแล้วกัน อาจจะมีใครบางคนอาจจะไม่ชอบการเปิดเทอม แต่ก็ต้องมีกิจกรรมนี้อยู่ ก็คือกิจกรรมนี้นะครับ จะแจกเป็นรถคันนี้นะครับ สามารถบรรทุกได้ทั้งหมด เดี๋ยวผมกดดูให้นะ 200 โลครับ แต่เรื่องความเร็ว ผมมองว่าคันนี้น่าจะเร็วกว่ารถโลทุกคันในเมืองมั้ง น่าจะนะ เป็นรถโลที่มีความเร็วแล้วกัน แต่ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้แต่งเต็มไปหรือยัง ก็ประมาณนี้ สวยๆแบบนี้เลยครับ สามารถนั่งได้2ที่นั่งนะครับ รถโลคันนี้ กิจกรรมของเราก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะเข้าให้เล่นกันได้ตั้งแต่หลังรีรอบวันที่ 19 เดือนพฤษภาคมนี้เลย ก็คือหลัง 18 นาฬิกานี้เลยครับ วิธีการเข้าร่วมหรือว่าได้รับรถคันนี้ก็จะมีดังนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายฟัง ก็คือเราสามารถมาซื้อใบทดสอบ ก็เหมือนข้อสอบอะครับ เราสามารถมาซื้อได้ที่นี่ ผมซื้อสัก 40 ใบ ก็จะขายใบละพันนะครับ แล้วเราก็มาสุ่มออกเป็นเกรดออกมานะครับ ใช้เพื่อสุ่มออกเป็นเกรด จะสุ่มทีละใบก็ได้ครับ แต่เกรดที่ออกยากที่สุดก็คือเกรด A นะครับ เกรด A นี่จะออกยากสุด ก็ไล่ตามไป F D C B แล้วก็ A แล้วก็สุ่มออกมาแบบนี้ ผมได้เกรดมาแบบนี้แล้วครับ แล้วเราก็จะไปคราฟกัน วิธีการที่จะได้รับรถรับยังไง ก็มาที่โต๊ะคราฟทั่วไปครับ มันจะมีอีเวนต์ school event อยู่ตรงนี้ ก็ให้เรามาดูตรงนี้ครับ จะเป็นกล่อง อันนี้จะเป็นระดับนะครับ ระดับประถม มัธยม และปริญญา แล้วก็ด็อกเตอร์นะครับ คือใช้ใบเกรด A ในการมาทำนะครับ ใบเกรด A เท่านั้นนะครับ 25 ใบ แล้วก็เหรียญ Blue Coin 30 แล้วก็เงิน 10,000 ระดับมัธยมนี่ก็ 45 แล้วก็ 30 แล้วก็ 10,000 เกรด A เหมือนกันครับ 65 30 10,000 อันนี้ 130 แล้วก็ 10,000 เหมือนกัน ถามว่าต่างกันยังไง พวกระดับพวกนี้ก็คือ ถ้าเรา craft เกรด A มาทำที่ระดับมาทำระดับด็อกเตอร์เลยเนี่ย มันการันตีลด 100% เลยครับ ก็คือตามจำนวน rate ตามนี้ ก็คือ rate 100% แต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากได้การันตี 100% เพราะมันใช้เกรด A เยอะ เราให้มาทำอันนี้ก็ได้ครับ ระดับปริญญาก็จะใช้ 65% ก็คือ rate ในการเปิดได้รถเนี่ย คือโอกาส 65% แล้วก็อาจจะเป็นขยะในนั้นอีก 35% ก็โอกาสสูงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่ชอบความเสี่ยงก็ให้มาทำระดับด็อกเตอร์ ก็ไล่ตามลงไปครับ มัธยมก็ใช้ 45 rate ในการเปิดได้รถก็อยู่ที่ 45% แล้วก็ระดับมัธยม rate ที่จะได้รถก็คือ 25% แบบนี้เลย ถามว่าแล้วทำยังไงจะได้เกรด A เยอะๆ เมื่อกี้เราเพิ่งสุ่มมาใช่ไหมครับ มันจะได้ออกเป็น F ซะเยอะ เพราะ F มันออกง่ายสุด ก็คือให้เรามาที่ตรงนี้ เราจะมีการทำเอา F เปลี่ยนแก้ F มาเป็น D แก้เกรด F ตรงนี้มาเป็น D โดยการใช้ F ทั้งหมด 3 ใบ แล้วก็ Blue Coin 3 อัน ถ้าผม ขอ Blue Coin แป๊บหนึ่ง ผมจะทำให้ดู Blue Coin อยู่ตรงไหน ผมเสกไว้สัก1,000แล้วผมก็มาทำ ผมมีเกรด F อยู่แล้ว ผมก็ทำ โอกาสมัน 50% นะครับ ผมตีแตก แตกรัวๆ โอเค นี่นะครับ แล้วก็ตีแบบนี้ตีไปเรื่อยๆเลยครับ เราจะได้จาก F แล้วก็กลายมาเป็น D แล้วก็เกรด C ก็ใช้เกรด D แบบนี้ แต่จะใช้แค่1อันละทีนี้ก็คาบไป แล้วทีนี้ก็จะมาตี C ไปเป็น B ต่อ จากนั้นก็จะ แล้วก็จาก B ไปเป็น A เรียบร้อยผมได้เกรด A 1ใบแล้วครับ แบบนี้ก็คือเราจะมีเกรด A 1ใบ ทำแบบนี้ครบ100ใบเราแลกรถ การันตีรถด้วยระดับด็อกเตอร์ได้เลย แต่ถ้าเราบอกว่ามันยากอะเราอยากแค่ทำแค่25แล้วสุ่มเลย เผื่อเราโชคดีก็ทำแค่ระดับ ประถมตรงนี้ แต่ต้องย้ำก่อนนะครับ ถ้าเราทำแล้วไปแตกขั้นใดขั้นหนึ่งก็คือ จบเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะจบเหมือนกันนะครับ บอกไว้ก่อน ก็คืออย่างสมมติเรามีเกรด B แล้วเราตี B ขึ้นไป A เนี่ย แล้วแตกก็คือหาย โอเค น่าจะมีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ